เช้าเลยลูก แม่ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยลูก หนูแดงมาแต่เช้าเลยเหรอกัญชา ดูกัญชานอนแล้วนะคะ กัญชา หนูแดงมาหาลูกมาหาหนูแดงนี่เร็ว ไม่สนใจแล้ว หนูแดงเราก็จริงๆอ่ะ จริง ๆ เราก็ผิดนะหนูแดง เราก็อย่างเงี้ย กินแล้วก็จากไปหนูเราก็ผิดนั่นแหละ แม่ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ แม่ก็ไม่ได้เข้าข้างลูกชายแม่ หนูแดง หนูแดงฟังแม่นะ แม่ไม่ได้เข้าข้างลูกชายแม่นะ แต่หนูแดงอ่ะมากินแล้วก็ไป หนูแดงไม่เคยให้เขาแบบหอมหรือจับไม้จับมืออะไรอย่างนี้เลย เข้าใจไหม เนี่ยแม่เรียกกัญชาก็ไม่มาละ ฮะ เศร้าเลยเด็ฮะ เช้านี้มาไม่เจอชาเศร้าอะเด็ดูทำตา ปิบๆ แม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ฮะ เดี๋ยวก็หาว่าแม่เข้าข้างลูกชายแม่อีก หนูแดงก็ผิดนะ แม่จะบอกให้ วันหน้าวันหลังอะมา ให้เขาหอมมั่ง กัญชาหอมมั่ง เวลากัญชานี่ฟังนะ เวลากัญชาออกไปข้างนอกนี่ชอบกัดปากกัญชา เวลากัญชาไปหอมชอบกัดปากกัดหนังปากกัญชามันเป็นยังไง ฮะ มาแม่ก็เอาขนมให้กินตลอดนี่ขนมอยู่ข้างบนแม่ยังไม่ว่างขึ้นไปหยิบ หนูแดงมาเช้าเกินไปวันเนี้ย ฮะ นั่นกูบ่นก็ไป ไปสะบัดตูดไปสะบัดหางไป หนูแดง มานี่ก่อน ดู ฟังไม่ได้ ทนฟังไม่ได้นะแม่ทนฟังไม่ได้ ไอเราก็ผิดแล้วดูลูกแม่ดิแล้วดูลูกแม่ ลูกแม่ก็ไม่ออกมาเลยเห็นไหม ลูกแม่ก็ไม่ออกมาเลย ไม่ต้องมองเลยหนูแดง มานี่เร็วๆ มาฟังก่อน ฟังไม่ได้ ทนฟังไม่ได้ ทีอย่างนี้ทนฟังไม่ได้ นี่แหละค่ะ แม่ผัวลูกสะใภ้เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึงเดี๋ยวแม่ไปหยิบขนมก่อนหมดแล้วก็ต้องให้เฮ้ยชีวิต <laughs> เดี๋ยวไปหยิบขนมก่อน